คืนที่ผ่านมาค่ะพี่ณรงค์คุณผู้ชมคะ ก็ยังเกิดเหตุอย่างต่อเนื่อง มีเหตุป่วนเกิดขึ้นอยู่ที่ปัตตานีเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยอยู่ที่อำเภอสายบุรีนะคะ มีรายงานค่ะว่ารถของอบต.แป้นถูกลอบวางเพลิง ได้รับความเสียหายกันไปหลายคันนะคะ แล้วก็ยังมีการพบมีวัตถุต้องสงสัยวางเอาไว้อยู่ในหลายจุดด้วยดูสิพี่ณรงค์ กลางค่ำกลางคืนช่วงนั้นประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะค่ะ
ครับ
พอมีแบบนี้ชาวบ้านก็บอกว่าค่อนข้างหวาดกลัวเหมือนกัน เพราะว่าจุดที่มีการไฟไหม้ก็คือส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ยังมีการวางวัตถุต้องสงสัยอะที่เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเขามีระเบิดแล้วจะเกิดการทำลายล้าง เกิดอันตรายหรือเปล่า แล้ววางเอาไว้ในหลายจุดด้วยกัน ซึ่งที่ไปพบเนี่ยนะคะมีอยู่ 3 จุดหลักๆ คือที่หมู่ 3 ตำบลการุบี หมู่ 8 ตำบลตะโลดูรามัน แล้วก็หมู่ 4 ตำบลปล่องหอยที่อำเภอกระเพาะที่ปัตตานีคือจุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะคะ ทหารตำรวจฝ่ายปกครองตรึงพื้นที่แล้ว แล้วก็ดำเนินการเก็บกู้ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยอย่างเร่งด่วนไม่ให้เกิดเหตุอันตรายขึ้น กับทรัพย์สินและความปลอดภัยของประชาชน รวมไปถึงเข้มงวดการลาดตระเวนมากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ที่ปัตตานียังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ หรือว่าการระเบิดเกิดขึ้น มีแต่การวางเพลิงอยู่ที่บริเวณอบต.แป้นที่มีรถยนต์ได้รับความเสียหาย